ครับ
สิบหก มกราคมก็จะเป็นวันครูนะคะ
อืม
โอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบคำขวัญวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ด้วยนะคะ ก็คือครูวางฐานคิดส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์นั่นเอง คุณครูก็เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สอนนะนะ
ใช่ครับ
ที่อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูเราด้วยนะคะ
อืม
นอกจากคำขวัญวันครูแล้วค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังโพสต์ข้อความถึงครูนะคะ ผ่านแพลตฟอร์มก็คือ X นั่นเองบอกว่าครูคือผู้นำความรู้ทั้งจากทั้งในตำราแล้วก็จากประสบการณ์นะคะที่สั่งสมมาถ่ายทอดให้กับศิษย์ค่ะ งานของครูในโลกยุคใหม่เนี่ยนะคะที่ มีการสั่งสมกันมาให้กับศิษย์เนี่ยนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจึงไม่ใช่แค่การสอนหนังสือให้ความรู้ตามตำรา
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าครูเนี่ยยังต้องใส่ใจสอนวิธีคิด แล้วก็วิธีจัดการกับข้อมูลที่มีอยู่อย่างหลากหลาย เพื่อให้ศิษย์เนี่ยสามารถจัดระเบียบความคิดได้ รวมถึงเติบโตขึ้น เป็นคนที่มีความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองอย่างมีคุณภาพค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าครูสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเขียนเอาไว้ว่า ครูเนี่ยก็คือผู้สร้างและผู้ให้
อืม
สร้างก็คือหมายความว่าสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับสังคม ให้หมายถึงให้หลักคิดแก่ผู้คนเพื่อนำไปต่อยอดได้ ดังคำขวัญวันครูแด่ครูทุกท่านที่เสียสละว่า ครูวางฐานคิดส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีการจัดงานวันครูหรือว่ามีวันครูกันบ้างเนี่ยนะคะก็เพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยหรือว่าเราเองเนี่ยนะได้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์แม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติ
ครับ อา
ที่มีการอบรมสั่งสอนทำให้เป็นคนดีรู้วิชา เพราะฉะนั้นครูจึงเป็นบุคคลที่สำคัญอย่างมากค่ะ ในวงการการศึกษาทั้งเรื่องของวิชาการต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ รวมทั้งอาชีพนี้ก็ถือว่ามีความเสียสละนะ
ครับ
นะคะอย่างมากทีเดียวเพราะว่าต้องคอยอบรมสั่งสอนนอกจากวิชาการแล้วเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าอาจจะเหลวไหลไปหน่อยโดดเรียนหนีเรียนไปบ้างแบบนี้คุณครูก็ต้องนำมาอบรมกันสักนิดนึง่
อืม ครับ ครับ ใช
ถ่ายทอดทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ให้กับเด็กๆนะคะ
ครับ
ส่วนหลายคนก็มีข้อสงสัยอยู่เหมือนกันเอ๊ะทำไมจะต้องวันที่
อืม
สิบหก มกราคม
เออ นั่นน่ะสิครับ
ถึงจะต้องเป็นวันครูนะคะ เนื่องจากว่าย้อนกลับไปคุณผู้ชมในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ประเทศไทยเนี่ยมีการประกาศพระราชบัญญัติครูขึ้นมาในราชกิจจานุเบกษานั่นเอง จึงมีการกำหนดให้มีวันครูครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาจนถึงวันนี้นั่นแหละ
ครับ
ก็เลยต้องเป็นวันที่ สิบหกมกราคมเป็นวันครูนะคะ
อื ม ครับ
อืม
คือเราจะเห็นจากคำขวัญของท่านนายกเนี่ยเหมือนท่าน
ค่ะ
ท่านจะมองให้เห็นเลยว่าปัจจุบันเนี่ยบทบาทของครูไม่ใช่แค่การสอนหนังสือด้วยการเอาข้อมูลไปยัดให้เด็กแล้วนะ
อืม ค่ะ
แต่เป็นการสอนให้เด็กคิดเป็นรู้จักวิธีคิดนะ
ใช่ ค่ะ
ครูเนี่ยวางฐานคิด แล้วให้นักเรียนเนี่ยสร้างสรรค์ต่อได้ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
คนเป็นครูทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เอาความรู้ที่ตัวเองสอนซ้ำๆทุกปีเนี่ยแล้วก็มาถ่ายทอดไปเรื่อยๆ แต่กลายเป็นว่าต้องคอยอัปเดตสถานการณ์ต่างๆต้องทำให้เด็กวิเคราะห์เป็นได้อะว่าเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องกรองนะ
โอ้ ใช่
ข้อมูลอันนี้เชื่อได้เชื่อไม่ได้อย่างไร ต้องคิดพิจารณาเป็นเนี่ยสำคัญ
อย่างเช่นยกตัวอย่างได้ไหมในสมัยมหาวิทยาลัยถ้าเราเรียนสื่อสารมวลชนมันจะมีทฤษฎีเรื่องของสื่อสารมวลชน
ครับ ครับ ใช่
ก็จะมีคุณครูอาจารย์เนี่ยแหละที่นำละครไทย
ครับ อา
ในสมัยนั้นที่ดังๆเนี่ยเอามา adapt แล้วก็ปรับเปลี่ยนสอนเราแต่พอเอ้ยเราจำได้คือเมื่อก่อนเนี่ยจะบอกว่าครูเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
<chuckles> ใช่ ครับ ใช่
แต่ณปัจจุบันเนี่ยครูก็มีการปรับเปลี่ยนตนเองก็คือให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าภาระหน้าที่ของครูเนี่ยมันเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยเป็นอาชีพที่เสียสละ
ค่ะ
และในความเป็นจริงแล้วทุกวันนี้มันเป็นยุคที่การศึกษาตลอดชีวิตอะนะ
อืม
เพราะฉะนั้นค่นเป็นครูเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานอย่างพี่พี่เชอรี่อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะใช ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนประกอบอาชีพต่างๆ ไม่ได้จำเป็นว่าเฉพาะคนที่ประกอบอาชีพสอนหนังสืออย่างเดียวนะครับ
อ่า
วันนี้จึงเป็นวันที่มีความสำคัญต่อทุกๆอาชีพด้วยเช่นเดียวกัน